ก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่ช่อง Fak Legacy กันอีกแล้วครับ เรามาอยู่กับคาวาอินะครับ นี่
Shut up.
เกย์สุดในตำบลนะครับ เฮ้ย
ไม่บอกไม่ตกใจไงเออ
นั่นไง อุ้ย เฮ้ย <laughs> เห็นใครโดนไล่อ่ะ
มันอยู่ด้านบน
รู้ได้ไง
เอามันเดินผ่านหน้าตู้ฉัน ซึ่งฉันอยู่ด้านบน
อ้าวแกอยู่ด้านบนเหรอ
เออ ก็ตอนที่โดนไล่เมื่อกี้
อ้าวอ๋อแกก็ขึ้นมา อยู่ด้วย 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 มันอยู่ชั้นบน อยู่ชั้นบน โอ้ยมันเดินมันตรงตู้ฉัน
โอเคชาร์จแบตแล้ว มันอยู่ไหนอะ รอมันขึ้นมา
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ลงแล้วอะ
เอา ไหนบอกใช่
ก็ขีดสามไง
ตายสองรอบวันนี้
ตาย สายจุกเลย
โอ้ยอยู่ด้านล่าง <laughs> อยู่ด้านล่าง มันขึ้นไปแล้ว มันขึ้นไปแล้ว ไปแล้ว ห้อง
อะไรเนี่ยมาจากไหนเนี่ย
วิ่งมา วิ่งมา วิ่งมา
โอเคแกใส่รหัส
อ่ะ I I V V I I I เจ้าวะ ฮะ อ้าว
ถูกปะเนี่ย
I I V E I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  โอเค
แหลกไป
โอ้ยเหี้ย
แต่บอกไม่กลัวไง ฉันกล้าแล้ว
นี่
เนี่ยพี่บรรพบุรุษ
อุ้ย
ไหนของบรรพบุรุษ
อายอาย อาย อายแล้วมันมาเลย เอ้ย อาย
แต่ฉันไปกับแกไม่เคยรอดเลย
วิ่ง วิ่ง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 
เอามาวิ่ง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  เอามาวิ่งวิ่งมาแล้วเนี่ย
เออบลาบลา เฮ้ยวิ่งจะหมดวิ่งจะหมดวิ่งจะหมด
เฮ้ยแลกแลกแลก
โอ้ยแรกแรกอ่ะ
บอกเลยรับรอง เมกาคนไม่เห็นแอบในพุ่มไม้
เหมือนกระทวดว่า
อันนี้ขี้เกียจทำเสียงอะ เจ็บคอ โอ้ โอ้สูงใจอยู่
อุ้ย
โอ้
เออแอบพุ่งทันโอ้ย อุ้ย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 เมกาเมกา โอเค
เราขาดอีกแค่อันเดียว เราจะได้ไปแล้ว
ว้าย
ไม่กล้ามา
เออ
แถวนั้นก็มี
ว้าย เฮ้ย ไม่แล้วมันจะมีผลกระทบต่อไอ้นั่นด้วยเหรอ
น่าจะ
แล้วเราจะฟันทันเหรอมันวิ่งมาเราอ่ะ
มันจำสแกนทีเดียวตายเลยนะ มา
ฟัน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 ละ เฮ้ย สี แม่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 อ๋อ
อะไร
เมื่อกี้ทำไม่ปิ่นนี่เกือบเข้าเลย
ว่าแม่ มาทำอะไรเนี่ย บรรยากาศดี อย่านะ
เฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวขยับเมื่อกี้